สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตร ทตเนาะเกษตร ทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทางบ้านเขานะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำนะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้น้ำเด้อครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง เป็นประจำนะครับเป็นประจำเลย สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็มาอยู่ในแปลงมัน89นะครับ89ของแม่ผมนะครับ89ของแม่ผม บริเวณเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นหินแห่นะครับ หินแห่แล้วก็บ่ค่อยได้ผลผลิตเนาะ แล้วก็ปวกลง เงามันเนาะครับปวกลงเงามัน ผมก็หาวิธีแก้จนได้วิธีในการ ปลูกมันเฮ็ดจังไดอันปวกค่อยที่บ่ค่อยเจาะบ่ค่อยกินเงามันเนาะครับ ผมก็เลยแนะนำแล้วว่าให้ตัดท่อนมันบ่ต้องตัดยาวนะครับบ่ต้องตัดยาว แล้วก็ให้ปลูก ให้มันเหลือจาก2ข้อตาก็พอนะครับ2 ถึง 3ข้อตาเนาะแล้วก็ ให้ต้นมันเขานะครับแตกขึ้นมาจากใต้ดินนะครับมันจะลดปัญหาเรื่องปลวกได้หลายนะครับ เนี่ยยังเฮ็ดประมาณนี้ครับเฮ็ดจังซี่ครับ ประมาณนี้เนาะ จังซี่เลยปลูก ขนาดนี้บ่ต้องตัดยาวนะครับผมจะบ่ตัดท่อนพันยาวเนาะให้มัน ลำมันเขาเนี่ยแตกมาแต่ใต้ดินนะครับ บัดนี้ แม่ผมเราที่ขุดมันแปลงนี้ออกเนาะครับแปลงนี้ออกแล้วก็ ที่เอาพันธุ์มันไปปลูกอีกแปลงนึงนะครับก็เลย ถือโอกาสมาขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ่งน้ำ นี่นะครับอันนี้เป็นพันธุ์89นะครับพันธุ์89พี่น้อง พันธุ์89เดี๋ยวผมที่ลกให้เบิ้งนะครับว่าหัวมันที่เป็นยังไงหัวยาวหัวสั้นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องจะเข้าได้ครับแป๊บนึง นี่ครับ หัวกระซิบประมาณนี้แหละครับพี่น้อง หัวประมาณนี้เลย หัวมันก็ที่ยาวสิเนาะครับสำหรับ89เนาะ นี่ครับ แต่ว่ามันเริ่มเน่าแล้วนะครับ เริ่มเน่าแล้ว หัวมันเริ่มเน่าแล้ว ต้องเฝ้าขุดออกครับก้อนฝนที่ไม้อีกรอบนึงเนาะครับเนี่ยโอ้เบิ้งน่าเสียดายเนาะครับ เน่า เสียดายครับเน่าเบิดเลยนะครับอาจจะเน่า หลายอยู่นะครับเบิ้งแล้ว อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เดี๋ยวพายางไปเรื่อยๆนะครับเบิ้งไปเรื่อยๆว่า เป็นจังใดเนี่ยในสวนในไร่เนาะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับต้นน้อยแน่ใหญ่แน่ครับปนๆกันไปครับเพราะว่า จังใดดินในไร่เฮากะ มันกะบ่สมบูรณ์ ทั้งแปลงเนาะครับทั้งแปลงเพราะว่ามันเป็นที่โคกที่ดอนเนาะ ซุ้มหินแห่กะผลผลิตอาจจะได้หน่อยกว่าซุ้มเป็นดินทรายแน่เนาะครับ ต้องทำใจไปน้ำมันก็หลายแบบหลายอย่างนะครับเพราะว่า ถ้าเขาเฮ็ดปริมาณหลายๆเขาก็ ปรุงดินกะที่บ่ทั่วถึงเนาะครับปรุงดินอาจที่บ่ทั่วถึง ก็ที่ประมาณนี้เนาะครับ เพราะว่าต้นทุนของแต่ละหม่องมันบ่คือกันเนาะครับของแต่ละเจ้าแต่ละ อันนั้นบ่คือกัน อันนี้ก็มาเว้า ประสบการณ์ต่างๆสู่พี่น้องฟังน้ำเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เกษตรท้อต่อให้ผมนำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ สำหรับเกษตรท้อต่อขอลาครับ